เผยโฉมองค์พญายมประเพณีแห่พญายมสงกรานต์บางพระ หนึ่งเดียวในโลกเป็นองค์ภาคเทวดา ในวันนี้นายประพันธ์ พลเมืองรัตน์ ช่างปั้นหุ่นพญายมได้เปิดเผยว่าการปั้นหุ่นพญายมในปีนี้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว โดยในปีนี้หุ่นพญายมมีหน้าตาที่ใจดี มีรอยยิ้มเล็กน้อย ทรงผ้านุ่งสีชมพู ซึ่งเรียกว่าเป็นภาคเทวดา ที่มีความสมส่วนสง่างาม มีขนาดความสูงจากยอดชฎาถึงฐาน 60 นิ้ว หน้าตักกว้าง 40 นิ้ว เครื่องทรงสร้อยสังวาลหัวกะโหลก มือขวาถือบ่วงล่าวิญญาณ ส่วนมือซ้ายถือไม้เท้าหัวกะโหลก ซึ่งช่างปั้นพญายมได้กล่าวว่า ในปีนี้พระอาจารย์โชติพิสุทธิ์ ถิระธัมโม เจ้าอาวาสวัดเขาช่องลม จังหวัดระยอง ทำพิธีบรรจุธาตุและเบิกเนตร องค์พญายมมาเป็นที่เรียบร้อย และได้อัญเชิญองค์พญายมมาตั้งไว้ที่บริเวณคอเขาบางพระ ตรงข้ามบางพระอพาร์ตเมนต์หมู่ที่ 4 ตำบลบางพระ เพื่อให้ชาวบ้านบางพระและพื้นที่ใกล้เคียงได้มากราบไหว้ขอพรก่อนที่จะนำองค์พญายมเข้าขบวนแห่ในงาน แห่พญายมสงกรานต์บางพระในวันที่ 18 เมษายนนี้ โดยจากนั้นจึงจะปล่อยองค์พญายมลงสู่ทะเล เพื่อให้พญายมนำความทุกข์โศกโรคภัยไข้เจ็บและความตาย พิธีปล่อยพญายมจะมีขึ้นในช่วงพลบค่ำ พอแสงตะวันสุดท้ายลาลับขอบฟ้าไป ความมืดก็จะค่อยๆเข้ามาปกคลุม ทำให้มองเห็นพญายมลอยตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในทะเลไกลออกไป ซึ่งเป็นการแก้เคล็ดว่าสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆ ได้ถูกพญายมนำไปทิ้งทะเลแล้ว
รูปร่างก็ยังทรงๆเหมือนเดิมอยู่นะก็ยังถือไม้เท้าหัวกะโหลกสังวาลก็หัวกะโหลกอยู่ มันเป็นภาคเทวดาภาคทรงเครื่องก็ว่าได้มันอย่างนี้
อืม
นะ หน้าตาก็ยิ้มนิดๆนะต้องสังเกต ก็ยังไม่ยิ้มเต็มที่ก็ว่างั้นนะแค่ นิดนึง รูปร่างของท่านก็โสดองค์อ่ะนะ แต่ความสูงรู้สึกจะประมาณ60 นิ้วอ่ะนะ60 นิ้วหน้าตักก็น่าจะ40 กว่านิ้วประมาณนั้นน่ะนะเขาว่าตัวช่วงหน้าตักอ่ะ มือขวาจะถือบ่วงบาท มือซ้ายถือไม้เท้าหัวกะโหลกสัญลักษณ์ของท่านเอง
อืม
จะประจำองค์ของท่านถือไม้เท้า แต่บางภาคก็อาจจะเป็นพระขันบางอาจจะเป็นนั่นน่ะเราดูตามปีตามอะไรพวกเนี้ย หรือมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆขึ้นมามันก็ไปตาม กระแสซะส่วนหนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วทำไมปีนี้ต้องทรงผ้าสีชมพูเลย
ก็ให้หวานแหววหน่อย
อืม
ถ้าไปใส่สีดำมันก็จะแลอึมครึมมาแลต้องดุดันไปอีก
ก็เข้ามากราบไหว้ได้ทุกเมื่อครับ ตอนนี้ถ้าองค์พญายมท่านมาถึงแล้วใช่ไหมครับท่านครับที่แล้ว แล้วก็ งานก็จะมีช่วงเย็นวันที่ 17 ครับ ก็คือทำบุญเนาะ นิมนต์พระมาทำบุญกันตรงนี้แล้วก็
สวดมนต์เย็นด้วยใช่ไหม
สวดมนต์เย็นใช่ครับ แล้วช่วง
ตามปกติที่เราเคย
ครับ แล้วก็มีทำบุญช่วงเช้าวันที่ 18 ครับ แล้วก็จะเดินแห่ตั้งแต่ บริเวณคอเขาไปยังสนามโค้งบางพระครับ เพื่อไปตั้งขบวนที่นั่นอีกต่อไปครับประมาณ
ไปแนว
จารุ สุขศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน